สวัสดีครับผมนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับนะครับวันนี้มาติดแอร์แวร์นะครับให้ ท่านลูกค้านะครับแอร์แวร์แบบนี้นะครับหลักๆแล้วที่ผมใช้เนี่ยใช้ไว้ทำอะไรนะฮะก็คือว่าเวลาส่งน้ำไกลๆครับผมไกลๆเป็น สองถึงสามร้อย เมตรเนี่ย ปั๊มโซล่าเซลล์เนี่ย ผมใช้ติดนะฮะคั่นเพื่อที่จะ ให้ อากาศในน้ำเนี่ย มันไล่ขึ้นไปกระบอกข้างบนนะครับพอมันไล่เหมือนรีดอากาศประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้ทดลอง ทฤษฎีอะไรแบบลึกซึ้งลึกมากนะครับก็คือที่ใช้มาก็คือส่งน้ำไกลๆได้ดีนะครับผมถ้าส่งสองร้อยเมตรขึ้นเนี่ยติด ที่ห้าสิบเมตรกับหนึ่งร้อยเมตร นะครับก็จะ ช่วยให้ น้ำเนี่ยไหล แบบแรงดันไม่ตกมากนะครับมันไม่ได้ช่วยไม่ได้เพิ่มแรงดันอะไรนะครับแต่ว่าช่วยรักษาแรงดันไม่ให้มันไม่ให้มัน มันตกมากแน่นอนว่าเวลาเราส่งน้ำไปไกลๆเนี่ย แรงดันน้ำน่ะจะย่อมย่อมจะตกนะฮะเอาตัวนี้ไปไปลองช่วยดูนะครับเอาไปลองใช้ดูที่ส่งน้ำไกลๆส่งน้ำขึ้นเขาอย่างเงี้ยครับอืมลองลองใช้ดูนะฮะ ก็สามแผงครับปั๊มไดโวนะครับที่ติดมา น่าจะเกือบเดือนแล้วครับผม วันนี้เพิ่มแอร์แวร์ให้ลูกค้านะครับทำไว้แล้วยังไม่ได้ใส่สักทีนะครับแผงสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับแบบ poly นะฮะ poly บ้านเราก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็แผง poly กับ mono ราคามันค่อนข้างที่จะต่างกันนะครับแน่นอนปั๊มโซล่าเซลล์ใช้ poly ได้นะครับใช้ poly ได้ mono ก็ได้แต่ว่าถ้า poly ได้ต้นทุนในการติดตั้งในการนำมาใช้เนี่ยมันก็จะถูกลงนะปั๊มจุ่มโจไดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เป็น ดี ซี นะครับตัวนี้มี บวกกับลบนะครับสายบวกลบนะฮะตู้ ครู่นะ ตัวนี้ control ครับมี เบรกเกอร์แผงก็เบรกเกอร์ปิดปั๊มนี่แหละแล้วก็ surge กันฟ้าใส่กล่องพลาสติกครับผมนะครับต่อกราวลงดินนะครับ แผงซันฟรีครับ สามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับสามแผงโอเคเราไปดู ปลายน้ำกันอยู่ประมาณร้อย ร้อยกว่าเมตรนะครับ ติดไปจุดหนึ่งนะฮะ ท่อเนี่ยที่เห็นอยู่นิ้วครึ่งแต่ปั๊มออกสองนิ้วนะครับแต่ว่าใช้นิ้วครึ่งเพราะว่าลูกค้า ลดต้นทุนไปก่อนนะครับยังไม่มี ค่อยเปลี่ยนเป็นท่อสองนิ้วได้นะครับเอาน้ำไปเติมนาครับผมนะครับหลักๆชุดนี้นะครับ ที่เห็นอยู่เป็นต้นกระเจียว ไม่รู้ว่าลูกค้าเติมแปลงไหนมีสี่แปลงครับ ติดวาล์ว ไว้ทุกแปลงนะครับเติมเต็มแปลงไหนก็ ปิดไว้แล้วก็สลับไปแปลงอื่นนะวาล์วแบบนี้ครับ ติดไว้อย่างนี้นิ้วครึ่งนะครับ อ่านี่ก็อีกแปลงหนึ่งนะฮะ มีน้ำแล้วมี โซล่าเซลล์ต้นกำลังแล้วนะฮะเรากลางวันเราก็เปิดน้ำได้เลยนะครับช่วงฝนทิ้งช่วง แบบหลายอาทิตย์อย่างเงี้ยครับ เรามีสระน้ำอยู่ปั๊มโซล่าเซลล์ตอบโจทย์มากครับ ก่อนหน้านี้ลูกค้าใช้เบนซินไม่ไหวครับ เป็นผู้หญิงด้วยนะฮะ พี่สตาร์ทไม่ไหวแล้วก็มัน เสียบ่อยนะครับ อรอลงทุนโซล่าเซลล์มานานฮะมีงบก็เลยใส่โซล่าเซลล์ทีนี้ก็วาวนะ เนี่ยครับ ทุ่งนา ช่วงนี้ฝนก็ตกนะครับแต่ว่ามัน มันตกไม่พอมีน้ำมันมีนิดๆหน่อยๆนะฮะ ลูกค้าก็เปิดต่อเพิ่งมาเปิดต่อนะครับ เพราะน้ำที่เติมครั้งก่อนนู่นมันเริ่มแห้งละ อ่าน่าจะแปลงนี้แปลงบนสุดครับ อืมน้ำสระก็เริ่มแห้งแล้วด้วยนะ ดูตั้งแต่น้ำสระยัง มีดีๆอยู่เลยนะฮะอันนี้เกือบสี่โมงเย็นครับผม อ่าท่อนิ้วครึ่งนะฮะ อืม ส่งไปอันนี้ร้อยเมตร ส่งไปอีกร้อยเมตรนะฮะก็ติดอ่าก็ยังถึงนะฮะ สองร้อยเมตรรวมเป็นสองร้อยเมตรสองร้อย สามร้อยเมตรก็ถึงนะฮะติดแอร์แวร์ อ่ารักษาแรงดัน ช่วยได้นะครับช่วยได้ตัวนี้ นะฮะ การเกษตรครับผมนะฮะตอนนี้ เรารอฟ้ารอฝนนะครับ ทุกวันนี้โซล่าเซลล์มาช่วยตอบโจทย์หลายๆอย่างนะฮะแล้วก็เราบริหารจัดการใช้ดีเนี่ย มันก็จะมีน้ำใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับ ข้างๆคูสระไอ้คูแปลงนาตรงนี้ก็จะปลูกมะเขือข่ากล้วยนะครับสังเกตว่า พี่ลูกค้าเขายกคันนาขึ้นใหญ่มากนะฮะสามารถปลูกอะไรได้หลายๆอย่างนะฮะ โอเคครับผม นะครับ ชุดนี้งบ สามหมื่น กว่าบาทครับเป็นปั๊มจุ่มเนี่ยไม่ใช่ ดี ซี Brushless นะครับปั๊มจุ่ม ดี ซี ตัวนี้งบ สามหมื่น กว่าบาทนะฮะสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษร้อยเอ็ดโคราชอุบลราชธานีนะครับดูดน้ำจากสระครับผมหรือดูดน้ำจากลำคลองธรรมชาตินะครับ เน้นไปเติมพักไว้หรือเติมลงนาแปลงนานะครับไม่ได้เอาไปยิงสปริงเกอร์อะไรนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะสอบถามเพิ่มเติม Facebook Fanpage ครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับรับประกันงานติดตั้งให้หนึ่งปี แต่ว่าเราดูแลหลังการขายให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับเสียก็ไปส่งซ่อมได้นะครับเปลี่ยนอะไรก็จัดการบริการให้ได้หลังจากหมดประกันแล้วก็จ่ายค่าบริการ ตามปกติไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ